ถ่ายวิดีโอไปให้ยายดู ยาย นี่ตอนมืดแถวบ้านกำลังจะเดินไปร้าน นี่ติดถนน ฝั่งนู้นเป็นถนนมอเตอร์เวย์ นี่ถนนเดินไป มีบ้านคน กำลังเจอ ทุ่มหนึ่ง6 โมงกว่า นี่มีรถเมล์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  ให้ดูรถเมล์นี่ รถเมล์ รถเมล์สองชั้น อันนี้บ้านคน บ้านคนข้างทาง เฮ้ย บ้านคนข้างทาง หนาว ตอนนี้ก็หนาวเอาให้ดู หนาว เดินจะมืดละ ก็ ไม่มีอะไรนะคนแถวนี้ ก็มี ตู้ไปรษณีย์ อันนี้รถสวยเปล่า อันนี้เหมือนจะเป็นโรงงานแถวเนี้ย โรงงาน ก็มีบ้านคน ก็เดินมานิดนึงครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวจะถึงร้านแล้ว ร้าน ให้ดูรถ มีคนขี่จักรยานด้วย ต้องขี่จักรยาน นะจักรยาน อันนี้โรงแรม ตรงนี้เป็นโรงแรมมี รถเบนซ์สวยเปล่า รถเบนซ์ นี่รถเมล์คันหนึ่งมาละ รถเมล์เยอะ เมล์ บ้าน อันนี้เป็นถนนทางเดิน ไปร้าน วันนี้เงียบเงียบเพราะวันศุกร์เขา ไป ดื่มกัน เขาจะ ไปกินเหล้ากันวันศุกร์คนอังกฤษ พอเขาเลิกงานเขาก็จะไปกัน อันนี้ก็จะเป็นโรงงาน โรงงานร้านขายรถมือสอง ให้ราคารถ คันนี้ ขายแล้ว คันนี้ 4,000 บาท อันนี้เป็น โทรศัพท์ กี่นาทีแล้ว2 นาทีละ อันนี้เป็นตู้โทรศัพท์บ้านเขา ถนน ขับรถไปมาไปมาเยอะ แล้วเราก็เดิน เดิน เห็นไฟแดงอ่ะไฟแดงไฟเขียวนั่นแหละร้านจะถึงละ แป๊บนึง หนึ่งหนึ่งกี่นาทีละ3 นาที ให้ดูนะ แหวะ เดินเมื่อยเลย รองเท้า รองเท้าก็ต้องใส่รองเท้าบูทนะยาย รองเท้าบูทเพราะว่า หนาว นี่ก็ยังหนาวอยู่เลย หนาวมาดูรถเหรอ อันนี้รถจอดข้างทาง มันไม่ได้ไกลนะแต่ว่า ก็เดินเมื่อยนึงอ่ะ นะ ดู เดินไปก่อน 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 เดี๋ยวถึงร้านแล้ว ถึงร้านมันก็จะประมาณ4 นาทีถ้ามีรถ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ในบ้าน อันนี้ไฟเวลาเราจะข้ามถนนเราก็ต้องกดอันนี้ กดรอรถ เพราะว่า นะ ที่นี่ข้ามถนนลำบากยาก ถ้าไปอยู่เมืองไทยก็ตาย ข้ามถนนไม่เป็น ตึกแถวนี้จะ เก่าร้างไม่มีคนอยู่ มีร้านอาหารใหญ่อยู่นะ ร้านอาหารร้านหนึ่ง เนี่ย มีรถ2 คัน ให้ยายดูนี้ รถสามล้อ เห็นอ่ะมีสามล้ออีกนะ อ่ะ สามล้อ นี่ร้านอาหาร ร้านอาหาร ร้านอาหาร อ๋อเลยไฟแดงหมดแล้วนี่ ถึงร้านแล้ว เดียว อีก เดินมากี่นาทีเนี่ยเดินมา5 นาทีละ ถึงละ5 นาที เริ่มมืดละ นี่ไม่มืดเลย มืดแล้ว มืดเร็วหน้านี้ไม่เหมือนหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยมืดประมาณ4 ทุ่มตอนนี้ก็มืดเหมือนเมืองไทย มืดประมาณทุ่มหนึ่ง 5 ทุ่มกว่าก็มืด เหนื่อยละ เย็นมือชาหมดเลย มือชา มือชา ผ่านโรงงาน โรงงาน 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 เลยโรงงานเนี้ยก็ถึงร้านแล้ว โรงงานตรงนี้ใหญ่อยู่ โอ้ เห็นร้านไกลๆก็เห็นไฟ ไฟ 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 วันนี้วันศุกร์วันกินปลา ของคนประเทศนี้ ประเทศนี้ วันศุกร์เสาร์จะกินปลาเสาร์กินพิซซ่า ที่รถที่จอดอยู่ก็น่าจะ มาซื้อพิซซ่า ถึงแล้ว อันนี้ตึกที่อยู่ ร้าน อันนี้มันเป็นร้านขายกลางวันเขาปิดกันหมดละ มีเราขายเย็นรถที่จอดอยู่ก็ มาซื้อปลา มาซื้อพิซซ่า เดี๋ยวจะให้ดู ร้าน ไกลๆ แบบนี้ร้านเราอยู่ร้านมุม ร้านสุดท้าย ร้านสุดท้ายร้านเรา เดี๋ยวซูมให้ดูแล้วก็ร้านปลา แค่นี้แหละ